รสั้นเรื่อง เมื่อพี่ฉันขี้เกียจทำงานบ้าน จะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกันเลย เย้ ปี้ เฮ้ยซื้อของให้แม่เสร็จแล้ว เฮ้ยทำไมแม่ไม่ใช้น้องเนี่ย ลูกสาวจะเล่นเกมสักหน่อยต้องขอเพื่อนเลยเนี่ย เฮ้ย แล้วไปไหนอีกเนี่ย อยู่ในห้องหรือเปล่าเนี่ย ห้องแม่ ก็บ่มี ชั้นสองสิ นี่ไง แม่ครับได้แล้วครับ โอเคจ้ะทำไมไปนานจัง พอดีผมเหนื่อยผมก็เลยลองไปนั่งก่อนครับ ผมก็เลยไปเล่นสนามเด็กเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็มาครับ เฮ้ย ในละของนี่ครับ โอเค โอเคเดี๋ยวแม่เอาไปแช่ตู้เย็นเองลูกจะไปทำอะไรก็ไปเลย แต่อย่าลืมนะตอนสิบเอ็ดโมงต้องลงมาช่วยแม่ ไอ้นี่ ล้างจานอย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะเคนกับโดนัทค่ะแม่ครับ ฉันรู้สาวช่วยแม่ไปแล้วแม่ยังจะใช้อีก เล่นเกมต่อดีกว่า เออที่แน่นี่แน่เออสนุกมากโอ้โหมันมาก โหตรงนี้มันไม่สบายต้องไปนั่งตรงนู้นจะได้เลยแบบ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเพื่อนเก่งมากเอ้ยเมื่อกี้ฉันไปซื้อของให้แม่มาฉันก็ฉันก็เลยไอ้นี่ฉันก็เลยออกไปแป๊บนึง เออเออเออตายแล้ว ช่างมันเดี๋ยวค่อยเก็บ โอ้โหเพื่อนอืม โอเค เยี่ยมเลย นี่โดนัทจ๊ะอะไรคะแม่ ไปล้างจานให้แม่หน่อย ล้างจานสิบเอ็ดโมงไม่ใช่หรอคะแม่ นี่ก็สิบเอ็ดโมงแล้วจ้ะ แม่ตอนนี้เพิ่งสิบโมงแม่ลองดูนาฬิกาสิ อ๋อจริงด้วยจ้ะงั้นลูกจะไปทำอะไรก็ไปได้เลย ค่ะ ไปตั้งเวลาดีกว่า จะได้มาทัน นี่ห้องเราตอนเด็กๆเราสามารถนอนได้เพราะตรงนี้เตียงใหญ่ เวลาอยากนอนกับแม่ก็ให้แม่มานอนกับเราแล้วก็นอนตรงนี้ แต่ถ้าเรานอนคนเดียวเราก็จะบางครั้งก็มานอนตรงนี้ เพราะมันนอนได้สบายมาก ทำอะไรดีนะ นอนดูทีวีดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งแล้วสินะ งั้นไปเตรียมตัวทำอาหารเลยดีกว่า ฮ่า แต่ป้าเขาหายไปเอาอยู่นู่น ตอนสิบเอ็ดโมงปิ้ว สิบเอ็ดโมงแล้วไปเรียกโดนัทกับเคนมาล้างจานก่อนดีกว่า โดนัทเคนลูกโดนัทเคนโดนัทเคนลูกโดนัทเคน โดนัทอยู่ไหนเนี่ยโดนัทจ๊ะ อะอะไรคะแม่ ไปล้างจานได้แล้วจ้ะตอนนี้สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ ต่อไปแม่ไปเรียกพี่เคนก่อน นี่เคนลูกเคนอู้อู้มันมากอุ้ยเฮ้ย เพื่อนฉันจะตายแล้วโอ๊ยฉันตายฉันตายมาช่วยฉันหน่อยชื่อเอ้ย เคน ไปล้างจานได้แล้วลูก สิบเอ็ดโมงแล้วแม่ครับผมขออีกห้านาที งั้นก็ตามแม่ลงมาด้วยล่ะครับ เออ ถ้าเกินห้านาทีเมื่อไหร่นะเดี๋ยวแม่จะขึ้นมานะแล้วถ้าลูกยังไม่หยุดเล่นเกมแม่จะยึดโทรศัพท์ลูกครับและกีตาร์ทำไมมันเป็นอย่างนี้พอดีผมเล่นเกมอยู่ผมก็เลยไม่มีเวลาเก็บ <sighs> ไปดีกว่า มาจ้ะ ซิงค์ใหญ่ก็ได้นะซิงค์จิ๋วก็ได้นะ ซิงค์ใหญ่ดีกว่าซิงค์ใหญ่ถนัดโอเคจ้ะ ไปทำกับข้าวก่อนนะ คาราดา โอ้โหแม่เสียงเตาดังมากเลยจารา นี่ โดนัทลูกอะไรคะแม่หยิบไข่ดาวให้แม่หน่อยโอเคค่ะ อุ้ย ขอปีนนะ ชิบหยิบเสร็จแล้วนี่ค่ะแม่โอเคจ้ะ ล้างจานดีกว่าอู้จานเต็มซิงค์เลยล้างล้างล้าง ล้างขอปีนก่อนนะจะได้ล้างถนัดล้าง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  ห้านาทีผ่านไป เฮ้ย แม่บอกให้แค่แค่ห้านาทีเพื่อนแป๊บนึงนะขอเวลาหนึ่งชั่วโมงโอเค เฮ้ยขี้เกียจทำงานบ้านจังเลย อืม ทำไมแม่ไม่ทำเองหรือใช้น้องอะแล้วก็โตแล้วเราทำนานกว่าน้องทำไมน้องอะ โอ้โห จานยังเลอะเยอะอีกตั้งสามใบ ต้อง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 ค่อยๆ เตือนไป อ้าวเคนมาแล้วเหรอลูกครับ เป็นอะไรล่ะ ผมไม่อยากทำงานบ้าน ไม่อยากทำก็ต้องทำนะ เฮ้ยก็ได้ เหลืออีกแค่สามใบเองเนี่ยเหลือสองใบแล้วดูน้องเขาล้างสิล้างก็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 ไม่ได้ เออก็ได้ค่ะแม่ พี่เคนรีบล้างสิหนูล้างเสร็จแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมน้องเขาล้างหมดเซ็งและลูกยังไม่ได้ล้างเลย เออ เอ้ย โอ้ยแล้วไปนอนอะไรกับพื้นเนี่ย งั้นถ้าไม่ล้างก็ช่วยน้องเขาเก็บจาน ก็ได้ค่ะแม่ สิบนาทีผ่านไป เก็บเสร็จแล้วค่ะแม่ งั้นก็รอแม่ทำกับข้าวเสร็จ นี่พี่เคนจะไปไหนอะหนูไปด้วย เคนไม่ต้องไปไหนเลยนั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้ถ้าน้องเขาอยากไปไหนก็เรื่องของเขาก็เรื่องของน้องเขา แต่เคนนะห้ามไป เออก็ได้เพราะถ้าเคนไปยังไงแม่ก็รู้ว่าเคนจะไปเล่นเกมเฮ้ย แม่คะงั้นหนูเล่นเปียโนรอนะ โอเค จ้ะ ตึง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 อะไร ไป เสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟดีกว่า ตอนเสิร์ฟเสร็จ เสิร์ฟเสร็จแล้ว เคน เคนโดนัทลูกมากินข้าวได้แล้วแม่ทำเสร็จแล้วค่ะครับ วันนี้ของโปรด ลูกเลยนะเนี่ย เย่ได้กินข้าวแล้วไปดีกว่า แม่คะหนูโต๊ะไหน โต๊ะ แรกเลยจ้ะ เย่ กินดีกว่าถ้ากินเสร็จแล้วก็ไปล้างจานด้วยนะจ๊ะค่ะว้าววันนี้ของโปรดหนูเลยไข่ไอ้นี่ ไข่ ไข่อะไรนะ ไข่ทะลักไข่ลาวา อืมไข่ลาวาอร่อยมากเลย หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือออมเล็ต โอ้ตายแล้ว โอเคกลับมาแล้วกินต่อ เคนเมื่อไหร่จะมาล่ะลูก ครับแม่เดี๋ยวไป แม่อันนี้มันอะไรเนี่ย อะไรล่ะจ๊ะ ผมเบื่อแล้วผมไม่อยากกินผมไม่อยากกินแงแงแง อาฮะ ผมจะกินซูชิผมจะกินซูชิ นี่เคนลูกแม่มีแค่ไข่ลูกก็ต้องกินไข่ไปก่อน งั้นผมไม่กิน ผมจะไม่กิน เคนยืนบนโต๊ะอาหารมันบาปนะลูก แล้วแม่กับน้องก็กินข้าวกันอยู่ด้วย ฮะ ไปดีกว่าไปเล่นเกม ลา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 สนุกจังเลยสนุกจังเลยไม่ต้องกินข้าวได้ไม่ต้องกินข้าว ไปดีกว่าไปดีกว่าสบายใจจังสบายใจจุงจุงจุงเบย จุงจุงเบย ไปหลับดีกว่าง่วงมาก ไปดีกว่า ขอกฟิวขอกฟิวไก่ย่างบินได้ไก่ย่างบินได้ ไก่ย่างบินได้เย้แม่พาไปคอนเสิร์ตเต้นตุงกระหลังกระลิง A B C D E F G แม่หนูกินอิ่มแล้วหนูเอาจานไปเก็บก่อนนะโอเคจ้ะล้างล้างล้างเสร็จแล้ว A B C D E F G นี่ลูกเสียงอะไรมาดังจากข้างบนลูกไปดูสิค่ะ E F G H I J K L M O P Q R S อะไรเอาไม่ก่อน A B C อะไรของพี่เดี๋ยวพี่ตื่น Hello สวัสดีไก่ย่างเธอพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย ยังจะไม่ตื่นอีก พี่ หูไก่ย่างเรียกฉันว่าพี่เหมือนน้องฉันเลยเสียงเหมือนมากเลยอะ เฮ้ย ฮัลโหล เธออยู่ไหม หูไก่ bye bye ได้เอ้ยสวัสดีได้ด้วยฮัลโหลฮัลโหล ต้องเรียกมามาแล้วแหละแม่ มีแม่ด้วยเหรอเนี่ย มีแม่ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหลูก ยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย ใช่ค่ะแม่ พี่เขาละเมอเห็นหนูเป็นไก่ย่างแล้วเนี่ย ไก่ย่างลูกไก่ย่างหูเขาชื่อไก่ย่าง ไม่ใช่คน ไม่ใช่โดนัทลูกหมายถึงเธอนั่นแหละไก่ย่างใช่เลยเหรอไก่ย่าง หูแม่เขาก็เป็นไก่ไก่เยี่ยวมามีด้วยเหรอเนี่ย มีด้วยเหรอลูกไก่เยี่ยวมา น่าจะไม่มีนะโอ้แม่ไก่พูดได้ด้วย โอ้มาละก็เกยมาละก็เกยมาละก็เกยเพียง แม่จะกักบริเวณลูกตรงนี้หนึ่งชั่วโมงไปดีกว่าไปกันลูกไปนอน ค่ะอุ้ยน้ำลายกระเด็นใส่โทรศัพท์หมดแล้ว ช่างมันเถิดนอนกันเถิดลูก ลูกไปไหน ลูกกลับมา มานอนกันเถิดหลุด คลาแม่ ขอกฟิวขอกฟิว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนสนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะเอ้ยให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊บว่าบ๊ายบาย ขอกฟิวขอกฟิว ไก่ย่างบินได้วู้ วู้ ปิ้วบุยบุย